แว่นตามันไม่ใช่แค่ของใช้นะสำหรับผมอ่ะมันคืออวัยวะชิ้นหนึ่งเลยเพราะนั้นมันต้องแม่นยำต้องเป๊ะสายตาแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการตัดแว่นต้องตัดกับผู้เชี่ยวชาญเราถึงจะได้แว่นที่เหมาะกับเราจริงๆ ใส่แว่นตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยตอบไม่ได้นะคือรู้แต่ใส่ตั้งแต่เด็กตอนเรียนก็คือมีปัญหาว่ามองกระดานดำไม่เห็นนะก็เริ่มมีปัญหาการเรียน สายตาเราเนี่ยเป็นหนึ่งในโสตสัมผัสที่สำคัญที่สุดเวลาเราลืมตาแต่ว่ามองไม่ชัดเนี่ยมันมีปัญหามาก มีคือแต่ก่อนเนี่ยเราสายตาสั้นไงใส่แว่นอันนึงก็จบแต่เดี๋ยวนี้เรามีปัญหาสายตาเราเปลี่ยนระยะสายตาเราเปลี่ยนมันกลายเป็นว่าแว่นอันเดียวอ่ะมันใช้ไม่ได้แว่นที่ใส่เนี่ยคือแว่นที่โอเคขับรถไปกินข้าวทำกิจกรรมได้แต่ถ้าผมทำงานปุ๊บผมใช้แว่นอันนี้ไม่ได้เพราะระยะมันคนละระยะละยิ่งใส่อาชีพผมนะที่ต้องไปคุมงานอาชีพผมที่ต้องไปดูหน้างานมีทั้งตัวเลขมีทั้งตัวหนังสือบนกระดาษดูแบบดูอะไรพวกนี้ถ้าแว่นเราไม่ดีนะแว่นเราไม่สอดคล้องกับสายตาเนี่ยตาเราอ่ะจะล้าง่ายจะเมื่อยง่ายปวดตาง่ายต้องมีแว่น2อันพกติดตัวเสมอ ตัดแล้วไม่ได้ใช้อ่ะมีตั้งหลายอันคุณนึกภาพนะแต่ก่อนถ้าจะมองไกลให้ดูตรงนี้ถ้ามาอ่านหนังสือให้ต้องมุมนี้อย่างนี้เท่านั้นอ่ะเขาเรียกแว่นคนแก่แล้วคุณคิดที่มองสลับไปสลับมามันเวียนหัวถ้าคนใส่แว่นจะเข้าใจเขาเรียกมันหลอนอันนั้นน่ะใส่ไม่ได้เลยนะตัดมาแบบนั้นก็เก็บในลิ้นชักเลย แต่ปัจจุบันเนี้ยปัญหาเนี้ยหมดไปแล้วนี่อยากอวดแว่นใหม่ผมนี่แว่น progressive นะครับแน่นอนครับมองแบบปกติเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนอันนี้อยู่แล้วแต่สิ่งที่มันต่างคือมันคือเลนส์หลายระยะในเลนส์เดียวกันแต่ไม่มีเส้นแบ่งมันทำให้เราปรับตัวเข้ากับแว่นได้สบายตาขึ้นพอเราใส่แล้วสบายตาเนี่ยเราจะอยากใส่ จริงๆ ISOPTIK อะผมได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วล่ะข้อหนึ่งที่มีความแตกต่างพอมาตัดที่นี่นะละเอียดมาก <laughs> ผมก็ยังงงว่าทำไมต้องวัดอะไรขนาดนั้นเขาไม่ได้แค่วัดค่าสายตาถ้าไปที่อื่นเนี่ยวัดค่าสายตาเนี่ยวัดเข้าเครื่องมองอ่านเลขเนี่ยมีทุกร้านที่เนี่ยถามตั้งแต่งานของผมเป็นยังไงพฤติกรรมผมเป็นยังไงใช้ชีวิตเป็นยังไงคือเขาคงจะวิเคราะห์พฤติกรรมหมายความว่าเขากำลังตัดแว่นเฉพาะให้ผมคนเดียวมันเป็นแว่นเฉพาะบุคคลละโอเคแหละทางค่าสายตานี่ก็ละเอียดยิบแม้กระทั่งการเลือกกรอบเลือกเลนส์เลือกสีเขาก็มีผู้เชี่ยวชาญช่วยคือที่เนี่ยเขาออกแบบดีไซน์กรอบแว่นเนี่ยเฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวดเลยเฮ้ยตรงนี้มีผลนะเพราะว่าเวลาคุณไม่มีปัญหากับสายตาเนี่ยสายตาเคลียร์คุณรู้ว่าสมองเคลียร์ไอเดียเคลียร์คือจริงๆทุกคนควรจะมีแว่นที่ดีสำหรับตัวเองสายตาแต่ละคนไม่เหมือนกันพฤติกรรมการใช้งานก็ไม่เหมือนกันคุณต้องคุยถึงพฤติกรรมการใช้สายตาด้วย แว่นตามันไม่ใช่แค่ของใช้นะสำหรับผมอะแว่นตาเนี่ยมันเปรียบเหมือนอุปกรณ์ของเราตัวหนึ่งมันต้องแม่นยำต้องเป๊ะเพราะฉะนั้นการตัดแว่นต้องตัดกับผู้เชี่ยวชาญต้องเป็นไอซอพติกเราถึงจะได้แว่นที่เหมาะกับเราจริงๆ